ครูเอมากๆนะครับที่ให้ความมั่นใจผมกลับคืนมาในรอบ ยี่สิบ ปีโอ้ไปไหนมาไหนนี่ทุกวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกแล้วเมื่อก่อนโหงานออกงานงานบวชงานส่งงานแต่งเนี่ยเวลากลับมาเมืองไทยไม่เคยไปอยู่แต่ในบ้าน
อืม
ไม่ออกไปไหนไม่เปิดเผยตัวโอ้โหทุกวันนี้ไปสังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงโอ้โหเพื่อนทักทุกคนเลยโอ้โหไปทำอะไรมาทำไมหล่อจังโอ้โหเราดีใจเวลาออกงานอะไรถึงโอ้ครูเอเนี่ยให้ความมั่นใจเรากลับมาโอ้โหต้องขอบคุณครูเอมากๆนะครับ
ค่ะ
ดีใจมากๆเลยสุดๆเลย
แล้วยังไงไปเที่ยวไหนส่งภาพมา
ครับเดี๋ยวผมไปเที่ยวที่ไหนจะส่งภาพมาให้ดูโอ้โหนี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ยเหมือนกลับมาเหมือนอายุยี่สิบห้าปี
<laughs> ย้อนวัย
ย้อนไปเพื่อนๆยังทักไม่ทำอะไรมาหนุ่มจังไม่แก่เลยนะโอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่ได้ไปหาเพื่อนผมหรอกเพราะอายไงก่อนผมบางผมล่างใช่ไหมโอ้โหนี่มันบอกไม่ถูกว่ามันปลื้มดีใจมากๆเลยตัวเองดีใจมากๆกลับมามีความเพิ่มความมั่นใจ